ทำไมคนอ้วนถึงฉลาดน้อยกว่าคนผอม อย่างที่รู้กันดีค่ะว่าไอ้ไขมันเนี่ยมันไปส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายมากมายใช่ไหมแต่ว่าคุณรู้ไหมว่าไอ้ไขมันอ่ะก็ส่งผลต่อสมองเช่นกัน เพราะว่ามีผลจากนักวิจัยกลุ่มหนึ่งค่ะเขาใช้เวลา 5 ปีในการศึกษาผู้ใหญ่มากกว่า 2,000 กว่าคน พบว่าคนที่มีค่าดัชนีมวลกายนะหรือว่า BMI ซึ่งย่อมาจาก Body Mass Index ที่มีค่าน้อยกว่า 20 เนี่ยทำคะแนนการจำคำศัพท์ได้มากกว่าคนที่มีค่า BMI มากกว่า 30 ก็คือคนที่มี BMI น้อยกว่าเนี่ยจำศัพท์ได้ 56% แต่ว่าคนที่มีค่า BMI สูงก็คือจำได้แค่ 44%ค่ะ แล้วที่โหดไปกว่านั้นนะก็คือพอเวลาผ่านไปสัก 5 ปี คนอ้วนน่ะจะมีประสิทธิภาพความจำเหลือแค่ 37.5%เท่านั้นค่ะ ค่าเฉลี่ย BMI ที่ดีเนี่ยคือจะอยู่ระหว่าง 18.5 ถึง 24.9 แต่คนที่มีค่าดัชนีมวลกายมากเนี่ย ดร.แม็กไซคอนอตนะคะบอกว่าฮอร์โมนแห่งความอ้วนเนี่ยสามารถไปทำลายเซลล์สมองได้ แล้วก็ไขมันทั้งหลายเนี่ยก็สามารถไปขัดขวางการไหลเวียนของเลือดที่จะไปเลี้ยงสมองอีกด้วย ทีนี้เราก็มีสูตรคำนวณมาให้คุณค่ะง่ายๆ ก็คือไอ้ค่า BMI เนี่ยให้คุณเอาน้ำหนักตัวนะมาหารกับส่วนสูง โดยที่ส่วนสูงเนี่ยใช้หน่วยเป็นเมตรนะแล้วก็ยกกำลังสองเข้าไป สมมุติว่าคุณน้ำหนัก 55 สูง 165 เซนใช่ไหมคุณก็เอา 55 เนี่ยมาหารกับ 1.65 ยกกำลังสองค่ามันก็จะออกมาเท่ากับ 20.2 ก็อันนี้ถือว่าปกติค่ะแล้วคุณล่ะมีค่าดัชนีมวลกายกันเท่าไหร่เราอ้วนไหมไม่อยากตกเป็นเหยื่อของความฉลาดน้อยอย่าอ้วนค่ะ